สวัสดีครับ วันนี้ก็มาร้านคาเฟ่แถวพุทธมณฑลสาย3นะครับ Wetter ก็หน้าร้านก็จะดูเรียบๆแบบนี้นะครับ เหมือนไม่ค่อยเหมือนยังไม่ได้เปิด มี architecture แบบสไตล์ modern เรียบหรู ภายในก็จะเป็น เคาน์เตอร์กาแฟแบบนี้ครับ แล้วก็แต่งสไตล์เรียบๆ ก็ feeling น่าจะอารมณ์ประมาณยุค 80-90 เมนูอาหารก็ประมาณนี้ครับ มีพร้อมเบเกอรี่ให้ทานอยู่ประมาณ 2-3 อย่าง มีมุมนั่งจิบกาแฟส่องกระจก ด้านหลังก็จะเป็นบล็อกแก้วนะครับ ก็ภายในก็จะเปิดเพลงกล่อมแบบสไตล์ lo-fi มั้ง ครับ เพลินๆเงียบๆ ตัวขนมนี้ก็อร่อยดีครับ นุ่มยืด ใครสนใจก็ลองแวะเวียนกันมาดูนะครับ พิกัดอยู่ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ